พันกำลังดูพิกเซลเนาะ เราปรึกษา Google Live ด้วยนะครับ Google Live จะเป็นอาจารย์ไอทีนะครับ
พิกเซลผมไม่เคยใช้เลย
มา
เลยแต่บ่าวนก
ตัวใส่ตัวใดจ้ะ
ไม่เราต้องหัดนะ ทีแรกผมก็ไม่เป็น
ได้ตัวนี้ก็ได้จะใช้ก็ได้ ได้
มันชินไหม ครับช่างพงก็มาแล้วนะครับผม
ครับ
โอ้เด้งนะเมื่อกี้เนี่ย สัพเพเหระ
อืม <laughs>
เอ้าปูพองมาใส่ปะ เห็นแบบ ของ
กาแฟพร้อมลุยงาน
บอกมาแล้วครับเอ็งไหนก็ยิงกันคักเนี่ยเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เนี่ย
โอ้ยไปนั่งขี่เที่ยเด้งสิอาบน้ำ ก็มีคนมาขี่สิขี่ต่อ
ดูซิกแพคครับ
เออ บัดพ่อเขาออกมาแล้วก็มีคนต่อเรื่อยๆ ก็เลยได้มานั่งเบิ่งยิงกัน
มาเบิ่งหนังค่ะ ความเป็นไปเป็นมา
ก็เลยสิไปอาบน้ำมาดินั่งเห็นบ่
<laughs>
บ่ว่างอีกแล้ว
ทา
อาบน้ำมันล่ะ
ต้องยืนทา แล้วมันรีทายนี่ก็ไม่ได้นะ
บ่อันผู้ใดอันผู้ใหญ่พงข่อยขี่ก่อนข่อยขี่ก่อน บ่อาบแม่มันดอกน้ำ
แบบเนี้ยมันฮ้อน
บ่
โอ้ยจะไปหาเปลือง
นี่ครับปูมาแล้วนะครับผม ปูฝันไปปู
เงือดไหล
ยังเนาะ ท่านได้ไกลมือเนาะ
ฝันคือบ่แม่นฝันเป็นโต
บ้า
บ่คือ
เรารอนะครับ FC ก็รอนะครับ ปู่พองเนี่ยฝันแม่นนะครับปู่พอง
เอียงอีก
ไกลมือแล้ว 12 13แล้วมันเนี่ย
ใกล้มือแล้ว
ปู่ก็มาแต่เช้านะครับ
ถ่ายคลิปกัน
ถ่าย
ถ้าไหนเห็นงานอยู่ว่าจะอาบน้ำเลยว่าจะอาบน้ำเลยมาถ่ายคลิป
โอ้ ไอ้จิมมี่เอาโต๊ะเคลื่อนที่ไปแล้ว ไม่มีหมองนั่งเนี่ย แล้วสิหาซื้อเกือบบูทอยู่หรอเละเนาะเละแทบ
เละแท้
ไทยอาซิดถอดเสื้อนะมันมีอย่างไทยนะ เอาโซนมนะโซนมนะ
ไซนี่ใครขับได้อะ
ฮะ
ใครขับได้อะ ขับเอาไปไว้เวลาไปซื้อของในหมู่บ้าน
โกโก้
ได้ครับผม
ครับผมโกโก้เนาะ
แถวเลยชอบมากขับมอเตอร์ไซค์
<laughs> สายแวนอยู่แล้วครับครับ กกอกสกลเรื่อยนะครับผม ไปผู้เดียวกลับไปครับ
ไปเบิดไปทั่วภาคอีสานนะ
เอาเรามาดูลุงพันธ์ทำหน้าปกนะครับ เรามาเป็นกำลังใจให้ลุงพันธ์นะครับจะรอดหรือไม่รอดงานนี้
ครับผม <coughs> จะอยู่หรือจะไป
จะอยู่หรือจะไป
เอาไว้นี่นะ
จะได้อยู่ต่อไหม เริ่มจะ ท้อๆแล้วนะครับลุงพันธ์ เห็นบ่นหลายรอบแล้ว
จะเลิกแล้วลืม
<laughs>
เอาเป็นคลิปเหรอเดี๋ยวมันนั่นนะ
เป็นกำลังใจให้ลุงพันธุ์เด้อ
ทำคลิปไม่ได้เรื่องมันจะมีมาในบัดนี้
ลุงพันธุ์น่ะ
เอาเลย
เริ่มทำปกนะครับต่อไปนี้ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ FC ด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้ทำเอียงก็เป็นมาเนี่ยโอ้เก่งเนี่ยวะ โอ้
มาตรฐานนะมันนี่เพราะมันเอียงกันท่านเอ้ยไม่รู้เรื่อง ไปข้างหลังบ้าน
เฮ้ยอย่าให้ตัวละครมันหายดิ
พอลุงพลเป็นเมียไปเลย
ไปตัวที่นะท่าน
เออภาพลุงอยู่เนี่ย
แนวไหนเนาะ
อ่ะงงครับ
เราก็คล่อง ผมทำ Pixel Lab ตอนแรกไม่เป็นเลย
ไม่เอาไม่นึงเลย
ทำข้อความ แค่ 2-3 คำก็ทำไม่เป็น แต่เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆลุง
ครับ
ไม่แปลอยู่
เจ้ารักตามขอบมันเนี่ย
ไม่แปลเขาเลือก
มันใหญ่ขึ้น
เออ
6 6 8
ผมเชื่อว่า
ขาละสาม
ลุงพันธุ์ทำได้
ขาละสาม
ขอบคุณครับ
เพราะว่ามัน ดูแล้วมันไม่ยากเท่าไหร่ มีปรับแสงด้วยนะครับ
ตรงลายเลยไม่ตรงหน้านี่อยู่ ไม่ตรงภูแปด
เป็นกำลังใจเนาะให้ลุงพันธุ์นะครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับ เอาคือกินแตะเศร้าเนี่ย
เอาเบิดปีแล้วเด้อภาษาเด้อ
เบิร์ดปีแล้วเนาะนี่ภาษาเอิ้น เอิ้นตะเสาเด้อ
มา 500นี่เดือนหนึ่งเด้อ
มือเอิ้นตะเสาเด้อ
บ่มีปานบ่มีใครปานใดก็ให้เจ้าแลนแลนไว้ไว้
เอาง่ายๆถ้าจะบ่มีใครจะไปเอิ้นผมไปซื้อผมเอาแค่ร้อยเดียวก็พอ
เอาเลยครับ โอ้หอน ไอคอนไอหอน
ค่ะไปซื้อไข่
แลนแบบล่มก็บ่ล่มก็ลูกไว้ไว้นะ
กินให้มัน ย่อย ไวๆ
ความไวของปีศาจ สวัสดีครับ อาต้อยสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับใจเอ็มครับ
เอาเบิ้งนมเลยครับ อ๋อหัวนะเบิ่งเด้อ FC โอ้ยเนาะภาพหลุดนะครับภาพหลุดเมื่อกี้เนี่ย
พี่เมฆยังนอกบาทเป็นน้องปูเนาะ พี่เมฆก็พูด
เอาแล้วมาเบิ้งปูมาเบิ้งปู
พี่เมฆก็พูด
เอาสีแห่นางแมวเราเนี่ย
แห่ยังเนาะแห่ก่อแก้ว
แห่นางแมวเนี่ย โอ้ฝนก็ดีอยู่ปู
กองละ
เอาแล้วปูพองเงาเงา
เอา
กอง
โอ้โห
หน่วยนี่ย่านหน่วยเข้ม
ฟังผู้ใดเนี่ย
พอมาจากวันเยี่ยมของคุณลุงครับ
มันแน่นย่านบ่
ไปดีครับพี่น้องที่
ต้องติดข้าวเหนียวปะ
อยู่กับลุงพันธ์
งั้นก็ติดข้าวเหนียว
เนาะเส้นเขาตีข้าวเหนียวเนาะ
เอาลุงพันธุ์ไปเต้นไว้เดี๋ยวสิท่า
มันกองแต่แต่เข้าโบราณโมเมนต์เนาะมันคือกันน่ะละกองแต่เลยใส่น้ำด้วยนะ
กองเต้เนาะ
เดี๋ยวเราจะถือไปนู่นด้วย
ต้องเอาไปเซ่น้ำบ่แม่นบ่
นี่ที่เจ้าใส่
นะ
แนวทับ
โอ้
ของไม้ด้วยเนี่ยของไม้ด้วยเนี่ย
ของใหม่เลยนะครับ
ไม่แกะเลย
รูปแล้ว
เดี๋ยวรูปเลยนะฮะทุกท่านเนาะ
อย่างทับ
หนุกก็ไผ่วะ
กับผม
ลูกจ่าครับ
ไม่ครับเอามานะของตรงอยู่
ว่าง
กองทัพ
อืม
สร้างทับหักเลยนี่
ฮะ
ใกล้สร้างไรสร้างทับหักเลย
สร้างออกฤทธิ์ได้
เครื่องคั่วก็ไว้ไว้พุ่นคือเอามาขึ้นเท่านี้ เพราะว่ารถเจ้าเสบียงมันคือเอาขึ้น มันมีคนนั่งบนรถเจ้านี่ ฮะ นั่น ข้างนอกรถเจ้าคนมันแน่นั่น อายุอาญะไปเบิดโอ้ ขึ้นล่มเขาขึ้นมาน้ำเลยนี่ย่านเฮียบ่
รถผมคนได้ทุกอย่าง
เอ้า จิมมี่ย่านเฮียบ่ล่มกันขาดเอาหอบมานำเนี่ย
เนาะ
อะไรลุง
ล่มเนี่ยกลัวมันหายบ่
ล่ม ล่ม อ้าวเก็บให้ก็ดีแล้ว
เอา
ของช่างพง
ช่างพงที่ไหนของช่างพงอยู่ในรถ
เอ้าของใครอ่ะผมเก็บให้เจ้าว่าของเจ้า
กั้งทั้งวันก็ของ
พี่ของสร้างพงอยู่
โอ้เล่นกั้งอยู่คนเดียวทั้งวันเลยอ่ะ
เอ้า
เก็บให้ก็ดีตัวขอบคุณครับที่เก็บให้
เจ้าของกั้งเจ้าของก็เก็บเจ้าของนั่งเจ้าของก็เก็บ
เดือดเดือดเดือด
ไม่เก็บ
โอ้โหแปลว่าผมถูก
โกโก้ไลท์โกโก้ไลท์
คิดจะไปยุ่งเรื่องนี้
ว่าหนูก็เห็นแต่นั่งเห็นแต่นั่ง
ต่อไปผมก็จะเก็บเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ว่าทำไมไม่ไว้นู่น แล้วกลับมานี่ทำไมไม่เอาไว้นู่นเลย
เขากลัวหายเขาบอกว่าของผมนะลุง
อย่าหายครับนะ
ขาดขนาดนี้นะ
เอ้ย
ไปอยู่มั้ง
เอางี้แล้วกันให้ผมเลยตัวนี้
นั่นนะขาดแล้ว
ส่งมอบแล้วเอา
ส่งมอบไปนะ ให้ผมเลยนะ เป็นพยานเด้อ
เอาแต่ถวยไป
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
โอ้ ทับขาทับขา
อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรให้แล้ว
โอ้คุณลุงทำร้ายเราเลยไม่ได้ลงเรือลำเดียวกันยังทำร้ายอีก
โอ้รองเท้าฟิลาปะเนี่ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเราเก็บเนาะ เรียบรุดมาเนี่ยโอ้โหทำยังไงคุณลุง
ต่อมาได้
เป็นไหนลุงพันธุ์คือดวงตกในช่วงนี้เมื่อคืนไฟก็ช็อต
งานเข้าครับงานเข้า
เป็นแต่ไปอาบน้ำมนต์เหรอ
มันต่อ